สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องระบบล็อกพวงมาลัยนะครับว่าขับอยู่ดีๆเนี่ยมันสามารถล็อกเองได้ไหมนะครับจากที่เป็นข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าคันที่เป็นข่าวนี้เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขานะครับเราจะมาดูคันนี้กันนะครับคันนี้เป็นรีโวตัวสูงนะครับ ขับอยู่ดีๆเนี่ยขับทางตรงเนี่ยมันจะล็อกเองได้ไหมนะครับมีโอกาสแค่ไหนนะครับถ้ามันจะล็อกเองนะครับ วันนี้นี่ผมถอดกุญแจออกแล้วนะครับผมถอดกุญแจออกแล้วสมมุติว่าผมขับอยู่ทางตรงนะครับพวงมาลัยก็สามารถเลี้ยงไปทางซ้ายไปทางขวาได้บ้างเห็นไหมครับมันจะไม่ล็อกเสียทีเดียวนะครับขนาดว่าถอดกุญแจออกแล้วนะครับตำแหน่งล็อกของมันเนี่ยจะต้องหมุนมาทางขวาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตำแหน่งล็อกพวงมาลัยของรีโวนี่จะต้องหมุนมาทางขวาเล็กน้อยก็จะตรงกับตำแหน่งล็อกของมันพอดีเลยนะครับตำแหน่งล็อกพวงมาลัยของรีโวเนี่ยจะมีอยู่2ฝั่งนะครับจะมีอยู่2ด้านก็คือจะต้องหมุนไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับอีกครึ่งรอบนะครับมันก็จะอยู่ในตำแหน่งล็อกเหมือนกันนะครับก็คืออยู่ตรงข้ามกันนะครับนี่ตำแหน่งล็อกอีกตำแหน่งหนึ่งอยู่แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราขับอยู่ดีๆเนี่ยขับอยู่ทางตรงเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมันเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยก็คือรถเนี่ยเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยถามว่าพวงมาลัยล็อกได้ไหมมันไม่สามารถล็อกได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมันไม่ตรงกับตำแหน่งล็อกของรถรุ่นนี้นะครับนะครับเห็นไหมครับตำแหน่งล็อกของรถรุ่นนี้ก็คือจะต้องหมุนมาทางขวาเล็กน้อยนะครับมันก็จะล็อก แบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะล็อกแล้วแบบนี้นะครับก็คือถ้ารถเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยเนี่ยมันไม่สามารถล็อกได้นะครับเพราะไม่ตรงตำแหน่งล็อก แล้วถ้าเราจะหมุนไปให้ตรงกับตำแหน่งล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเราจะต้องหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายอีกครึ่งรอบนะครับในกรณีที่เราขับอยู่ทางตรงเนี่ยขับอยู่ที่ความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยเราจะมาหมุนพวงมาลัยให้ไปอยู่ทางด้านซ้ายอีกครึ่งรอบเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่ารถเนี่ย กำลังวิ่งที่ความเร็วระดับหนึ่งซึ่งมันมีโอกาสที่จะพลิกคว่ำได้สูงนะครับถ้ายิ่งเกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 70-80 เนี่ยอยู่ดีๆเราหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้าย อีกครึ่งรอบเนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกคว่ำแน่นอนนะครับซึ่งมันไม่สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เรามาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของพวงมาลัยการล็อกระบบพวงมาลัยนะครับ กรณีล็อกคอพวงมาลัยเท่านั้นนะครับไม่ได้อุบัติเหตุทางด้านอื่นนะครับไม่ได้มีผิดพลาดมาจากพวกเหล็กพวงมาลัยหรือช่วงล่างอย่างอื่นนะครับอันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง ช่วงคอพวงมาลัยช่วงด้านบนนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าไอ้คอพวงมาลัยเนี่ยแกนพวงมาลัยที่ว่าเนี่ยเวลาล็อกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ที่ผมถืออยู่ก็คือแกนพวงมาลัยนะครับเป็นรถรุ่นเก่าๆนี่มันก็จะล็อกอยู่ที่ตำแหน่งเดียวนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับนานมากแล้วนะครับผมเอามาทำเหล็กงัดเนี่ยมันจะมีร่องให้ล็อกอยู่เห็นไหมครับนี่มันมีร่องให้ล็อกอยู่อันนี้คือแกนพวงมาลัยนะครับมันสามารถล็อกได้แค่ตำแหน่งเดียวก็คือถ้าล็อกอีกตำแหน่งหนึ่งมันจะต้องหมุนไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ผมชี้อยู่นี่คือท้ายกุญแจนะครับท้ายกุญแจมันจะมีสลักอยู่นะครับ คือสลักที่ว่าเนี่ยมันอยู่ท้ายกุญแจเมื่อเราถอดกุญแจออกนะครับสปริงเนี่ยมันก็จะดันสลักเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ร่องของแกนพวงมาลัยตรงนี้นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเรื่อยๆนะครับมันจะมีร่องอยู่แบบนี้นะครับก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับมันจะมีร่องหรือมีรูนะครับมันก็บอกไม่ได้แต่ละรุ่นนะครับอันที่ผมให้ดูอันนี้ก็คือเป็นรถเก๋งนะครับอันนี้ก็คือปลอกนะครับเป็นปลอกของแกนพวงมาลัยนะครับ สลักที่ท้ายกุญแจเนี่ยมาเสียบเข้าไปตรงร่องของแกนพวงมาลัยเนี่ยทำให้พวงมาลัยไม่สามารถหมุนได้นะครับนะครับนี่ผมก็จะถอดออกมาแล้วนะครับตอนนี้ผมถอดกุญแจออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับถอดกุญแจออกมาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีปลอก ของแกนพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นรูสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ มันจะมีรูสี่เหลี่ยมอยู่แล้วก็ที่ผมถืออยู่ก็คือกุญแจนะครับ อยู่ที่คอพวงมาลัยนะครับแล้วเรามาดูที่ปลอกของแกนพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับนี่ปลอกมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดูที่กุญแจอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบกุญแจเข้าไปนะครับเห็นไหมครับเมื่อเสียบกุญแจแล้วเวลาผมบิดกุญแจนะครับ สลักตัวนี้มันจะหดตัวกลับเข้าไปอยู่ในกุญแจเห็นไหมครับนี่มันจะหดเข้าไปแล้วนะครับแต่เมื่อเราถอดกุญแจออกนะครับลองสังเกตดูนะครับสลักสีดำๆเนี่ยมันจะดีดออกมาเห็นไหมครับนี่มันดีดออกมาแล้วนะครับ นี่มันจะดีดเข้าดีดออกแบบนี้นะครับมันจะดีดออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราต้องถอดกุญแจออกเท่านั้นนะครับเมื่อเราถอดกุญแจเนี่ยมันก็จะดีดออกมาแล้วเวลามันดีดออกมาเนี่ยมันก็จะไปเสียบ ตรงแกนของพวงมาลัยนะครับ อันนี้มันจะดีดเข้าดีดออกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เวลาถอดกุญแจก็จะดีดออกมาทันทีเห็นไหมครับทำให้พวงมาลัยเนี่ยมันล็อกไม่สามารถหมุนได้นะครับ แล้วเรามาดูกันที่แกนพวงมาลัยนะครับเห็นไหมครับนี่แกนพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับที่ด้านในเนี่ยผมจะหมุนให้ดูนะครับนี่มันจะมีรูอยู่ที่แกนพวงมาลัยอยู่สองฝั่งนะครับก็คือมี2รู แกนพวงมาลัยอันนี้สามารถล็อกได้2ตำแหน่งเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับมันจะมีอยู่2รูก็คือเวลาล็อกเนี่ยเราจะต้องหมุนพวงมาลัยให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเราจะต้องหมุนพวงมาลัยให้รูของแกนพวงมาลัยเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับรูของปลอกแกนพวงมาลัยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะล็อกได้ทุกตำแหน่งนะครับรูของแกนพวงมาลัยกับรูของปลอกแกนพวงมาลัยเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับทำให้สลักที่ท้ายกุญแจเนี่ยสามารถเสียบเข้าไปได้นะครับเห็นไหมครับนี่ถ้าอยู่แบบเนี้ยถ้าเราหมุนพวงมาลัยแบบเนี้ยนะครับมันไม่สามารถที่จะล็อกได้นะครับเพราะว่ารูของแกนพวงมาลัยเนี่ยอยู่ไม่ตรงกันนะครับกับรูของปลอกแกนพวงมาลัยเห็นไหมครับนี่ เพราะฉะนั้นแกนพวงมาลัยของรีโวเนี่ยถ้าเราหมุนไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยเนี่ยมันไม่สามารถล็อกได้นะครับเพราะมันไม่ตรงตำแหน่งนะครับนี่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถเสียบเข้าไปได้นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงตำแหน่งก็คือรูเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ สมมุติว่าเราขับรถอยู่ทางตรงดีๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยรถก็เอียงมาทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับแล้วก็บอกว่าพวงมาลัยล็อกอย่างเนี้ยนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า รูด้านในกับรูด้านนอกเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ เดือยท้ายกุญแจเนี่ยมันไม่สามารถล็อกได้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับซึ่งจะต้องมีการหมุนไปหาตำแหน่งล็อกของมันมันจึงจะล็อกนะครับขนาดว่าถอดกุญแจนะครับอันนี้เราพูดในกรณีที่เราถอดกุญแจแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่สามารถล็อกได้นะครับเพราะว่ามันมีกุญแจอยู่นะครับมันจะล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราถอดกุญแจนะครับแล้วก็หมุนไปหาตำแหน่งของมันนะครับนะครับอันนี้ผมก็ถอดมาให้ดูนะครับหมดทุกชิ้นเลยนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือตัวเสื้อตัวนอกตัวปลอกมันนะครับแล้วก็นี่คือตัวในตัวเกณฑ์มันนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่คือตัวเกณฑ์พวงมาลัยก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็คือใส่พวงมาลัยนะครับที่นิ้วชี้ผมเนี่ยใส่พวงมาลัยตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือรูนะครับมันก็เป็นรูเฉยๆเห็นไหมครับเพื่อที่จะให้สลักท้ายกุญแจเนี่ยเสียบเข้าไปในนี้ได้เห็นไหมครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีอยู่แค่นี้เองนะครับไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะครับหน้าตามันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันระบบการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับไม่ว่าจะรถเก๋งรถกระบะ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะ คล้ายๆกันทั้งหมดนะครับระบบของมันนะครับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากกันก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็จะได้รับชมคลิปดีๆความรู้ต่างๆจากเด็กอู่นะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับ